เรื่องหนึ่งนะครับกลับมาที่สหรัฐยังเป็นเรื่องที่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ลงนามในคำสั่งมากมายมีแผนงานต่างๆมากมาย โดยในช่วงเวลาเพียง2สัปดาห์ก็เซ็นคำสั่งไปหลายฉบับเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการพัฒนาระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญชี้ว่ามีทั้งประโยชน์และความเสี่ยงที่อาจจะตามมาด้วย คุณนพรัตน์นะครับมีรายละเอียดเรื่องนี้จากคริสตี้ลีผู้สื่อข่าว VOA มาเสนอเชิญครับ
ครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ หน่วยงานที่ชื่อ Missile Defense Agency ของรัฐบาลสหรัฐขอให้ธุรกิจที่อยู่ในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ช่วยกันจัดหาเทคโนโลยีและระบบต่างๆ ที่มีอยู่มาสร้างระบบป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธในชื่อ Iron Dome สำหรับอเมริกาหรือว่า Iron Dome for America โดยกำหนดเส้นตายไว้ที่สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ คำขอดังกล่าวนี่เกิดขึ้นหลังจากทรัมป์ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารเมื่อวันที่ 27 มกราคม ที่สั่งการให้เดินหน้าโครงการดังกล่าว โดยมีเนื้อหาว่าอเมริกาจะจัดหาระบบป้องกันร่วมกันเพื่อพลเรือนของเราและของประเทศ ด้วยการเคลื่อนกำลังและจัดตั้งระบบโล่ป้องกันขีปนาวุธรุ่นใหม่ แถลงการของหน่วยงาน Missile Defense Agency ระบุว่าระบบ Iron Dome เวอร์ชันของอเมริกานะครับจะทำหน้าที่ป้องกันสิ่งที่บอกเป็นขีปนาวุธแบบร่อนล้ำยุคขีปนาวุธ ความเร็วเหนือเสียงและขีปนาวุธแบบทิ้งตัว รวมทั้งการโจมตีทางอากาศจากศัตรูที่มีความสามารถในการรบเท่าเทียมกันและใกล้เคียงกันและทั้งศัตรูที่เป็นภัยคุกคามด้วย และบอกว่าระบบดังกล่าวนะจะช่วยให้มั่นใจว่าสหรัฐมีความสามารถในการทำการโจมตีโต้กลับด้วยนิวเคลียร์ได้ด้วยนะครับ ทั้งนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ก็สั่งให้พีท เฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหม จัดทำแผนงานสร้างระบบป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธให้เสร็จสิ้นภายใน 60 วันนะครับ คุณทรงพจน์
ครับ นั่นก็เป็น รายงานจากทางฝั่งรัฐบาลแต่ว่าถ้าทางนักวิเคราะห์เนี่ยเขามองเป้าหมายของโครงการนี้ว่าอย่างไรคุณนพรัตน์
ครับ ครับมีหลายคนให้ความเห็นเรื่องนี้นะครับ อย่างเช่นโรเบิร์ต พีเตอร์สนักวิจัยของโครงการ Nuclear Deterrence and Missile Defense ของมูลนิธิ Heritage Foundation ก็บอกกับ VOA ว่า ระบบ Iron Dome for America นะจะช่วยกำจัดประเด็นการที่มีผู้พยายามใช้อาวุธนิวเคลียร์บีบบังคับสหรัฐ หรือที่เรียกว่า Nuclear Coercion นะครับนอกเหนือไปจากการช่วยป้องกันการถูกโจมตีจริงๆด้วย แล้วก็ให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าการที่สหรัฐจะสร้างระบบป้องกันตัวเองนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำได้จริง แล้วก็บอกด้วยว่าจริงๆแล้วไม่มีเหตุผลใดๆที่ว่าทำไมสหรัฐถึงไม่ควรเดินหน้าแผนนี้ โดยเฉพาะเมื่อเห็นกันอยู่ว่าบรรดาเผด็จการในเกาหลีเหนือจีนและรัสเซียต่างก็ใช้ความสามารถด้านอาวุธนิวเคลียร์ออกมาบีบบังคับสหรัฐกันอยู่เสมอนะครับ ตัวอย่างเรื่องนี้ก็เช่นกรณีที่ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินขู่ใช้อาวุธนิวเคลียร์มาหลายครั้งในตลอดเวลาที่ทำสงครามกับยูเครนที่เริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อต้นปี 2022 นะครับ และเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาปูตินก็เพิ่งสั่งทบทวนเกณฑ์สำหรับการใช้อาวุธนิวเคลียร์ใหม่นะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเปิดทางให้ยูเครนสามารถใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐในการโจมตีลึกเข้ามาในเป้าหมายในอาณาเขตของรัสเซียได้ หลังการปรับเปลี่ยนกฎที่ว่านะครับเนื้อความก็คือระบุว่ารัสเซียมีสิทธิ์ที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อโต้ตอบการโจมตีด้วยอาวุธสามัญธรรมดาก็ได้ ซึ่งต่างจากก่อนหน้านี้ที่รัสเซียสงวนสิทธิ์จะใช้อาวุธดังกล่าวก็ต่อเมื่อถูกโจมตีในระดับที่มองว่าเป็นภัยต่อชาติเท่านั้นครับ ส่วนแพทริเซีย บาซิชิก นักวิจัยโครงการ Missile Defense Project ของ Center for Strategic and International Studies ก็บอกว่า หากมีการดำเนินการตามแผนงานนี้จริง Iron Dome for America ก็น่าจะสามารถยกระดับความสามารถในการป้องกันประเทศของสหรัฐได้จริง และจะส่งแรงสั่นสะเทือนไปยังกระบวนการวางยุทธศาสตร์ของคู่อริสหรัฐได้ด้วยครับ
นั่นก็ดูจะเป็นเสียงสนับสนุนนะครับ แต่แน่นอนก็ต้องมีฝ่ายที่พูดถึงความเสี่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Hans Kristensen ผู้อำนวยการโครงการ Nuclear Information Project ของ Federation of American Scientists หรือ FAS กล่าวว่า ความคิดริเริ่ม Iron Dome ของทรัมป์ในระดับหนึ่งนั้นสะท้อนเห็นถึงความกังวลเกี่ยวกับปัญหาอาวุธนิวเคลียร์ แต่ก็บอกว่าระบบป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธของสหรัฐที่แข็งแกร่งขึ้น ก็น่าจะทำให้เกิดการบรรลุข้อตกลงด้านนิวเคลียร์กับรัสเซียกับจีนนั้นเกิดขึ้นได้ยากไปอีก เพราะว่า 2 ประเทศนี้ก็กังวลว่าถ้าระบบป้องกันขีปนาวุธมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ก็น่าจะเป็นภัยต่อระบบโต้ตอบนิวเคลียร์ของตนมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ครับ
และคริสเตนเซนก็บอกด้วยว่าทาง FAS เนี่ยยังไงก็ยินดีที่ทรัมป์กล่าวบนเวทีการประชุมสภาเศรษฐกิจโลกหรือ World Economic Forum ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ 23 มกราคมนะครับว่าต้องการจะหารือประเด็นการลดอาวุธนิวเคลียร์กับรัสเซียพร้อมพูดว่าจีนควรมาร่วมด้วยแต่ว่า Daryl Kimball ผู้อำนวยการของสมาคม Arms Control Association บอกกับ VOA ว่าการจะมีระบบป้องกันดังกล่าวใช้งานในเร็วๆนี้นั้น คงเกิดขึ้นได้ยากเพราะว่าผู้ที่รับรู้โดยเฉพาะผู้คู่อริต่างๆเนี่ยก็น่าจะระดมเล่นงานระบบป้องกันการโจมตีขีปนาวุธที่ว่าอย่างหนักทันที แต่ว่าสมาคมนี้ก็ รู้สึกดีที่ทรัมป์เนี่ยสนใจที่จะเข้าร่วมโต๊ะเจรจากับรัสเซียกับจีนเพื่อลดอาวุธนิวเคลียร์นะครับ เพราะเขาบอกว่าถ้าหากเกิดการเดินหน้าพัฒนาโครงการดังกล่าว ก็จะนำไปสู่การกันแข่งพัฒนาแล้วก็สะสมอาวุธใน3ประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะไม่มีใครเป็นผู้ชนะได้เลย มีข้อมูลเสริมนะครับว่าข้อมูลจาก
ครับ
FAS บอกว่าสหรัฐตอนนี้มีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ราว 5,044 ลูก รัสเซียมีอยู่กว่า 5,500 ลูก แต่จีนมีอยู่ประมาณ 500 ลูก ถึงกระนั้นเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเพนตากอนออกรายงานประจำปีที่ประเมินความสามารถทางทหารของจีนแล้วบอกว่า ภายในปี 2030 นะฮะจีนน่าจะมีหัวรบนิวเคลียร์พร้อมใช้งานถึงกว่าพันลูกก็คือเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวภายในเวลาไม่ถึง 10 ปีข้างหน้า ก็เป็นสิ่งที่ต้องเอามาพิจารณากันต่อไปนะครับ
ครับ